ผมเข้าใจถึงความกังวล ขอทุกท่านโปรดวางใจโรงพยาบาลมีวัคซีนที่จะใช้รักษาทุกคน
ราคาตั้งหนึ่งร้อยหยวนคนมีเงินฉีดวัคซีนได้คนจนก็แย่สิครับ
ใช่ค่ะทางการจะช่วยเหลือยังไงคะจะเยียวยายังไงคะ
ต้องออกเอง
ต้องซื้อเองเหรอคะ
คนจนตาดำๆก็แย่
ตอนนี้ทางกวางโจวกำลังสั่งวัคซีนจำนวนมากจากต่างประเทศ หลักๆคือราชการสนับสนุน ดังนั้นเมื่อถึงเวลาเรื่องวัคซีนไม่ใช่ปัญหา
ของกินของใช้ซื้อมาตุนให้ฉันมากๆแต่อย่าให้ใครรู้
ครับท่าน
ให้คนไปแจกใบปลิวจัดการซากหนูที่ตายทำให้ดูน่าตกใจ ฉันต้องการให้ชาวกวางโจวรู้ว่าเชื้อกาฬโรคมันอันตรายมาก สามารถทำให้คนตายได้
ท่านรับปากตงหมินเรื่องแต่งตั้งเจ้าหน้าที่รณรงค์ด้านสุขอนามัยท่านมีแผนใช่ไหม
ถึงตงหมินจะออกหน้าไปก่อนรณรงค์สุขอนามัยสร้างภาพทำให้คนสบายใจทั้งยังเรื่องวัคซีนจำนวนมาก จะส่งมาถึงกวางโจวเมื่อไหร่
ประมาณหนึ่งอาทิตย์